วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผม pairoj siripun อันนี้กล้วยเสือพราน อันนี้กล้วยน้ำว้าด่าง อันนี้ด่างน้อย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะด่างจริงไม่จริงนะ นี่ครับ หลังใบก็ออกกระเลื่อ อันนี้เสือพราน แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้กล้วยป่า ลักษณะกล้วยป่าใต้ กล้วยป่าลายทหารพราน ความแตกต่างจะแตกต่างกันเยอะ